ตั้งแต่รายการเราออกอากาศไปค่ะอาจารย์คะคนถามกันเข้ามาเยอะมากเขาอยากจะเข้ามาเรียนรู้โหราศาสตร์ไทยอาจารย์จะเปิดสอนไหมคะแบบเนี้ย
อืม กุ้งกริ้งคิดว่าสอนได้ไหมวิชาที่อาจารย์ใช้ทายดวงในปริศนาพยากรณ์เนี่ย
อืม
อาจารย์ใช้นั่งเทียนเข้าทรง หรือมโนหรือมีหลักเกณฑ์นั้นหลักเกณฑ์นี้ดาวดวงนั้นกระทบตรงนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้มีโครงฉันกับกรตีความขยายความแล้วฟันธง
เออ
มันมีวิชาถูกต้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่อมีวิชาก็ต้องสอนกันได้
อ
และอาจารย์เนี่ยเป็นโหรมาสามสิบแปดปี
ืม ค่ะ
ปีนี้ก็ห้าสิบสี่ย่างห้าสิบห้า ใกล้แก่หมดกำลัง
โอ้ย
อ่าเราปฏิเสธความแก่ไม่ได้เราจึงต้องสอนเพื่อส่งต่อวิชา
ค่ะ
ที่เป็นความรู้ทั้งหมดส่งต่อให้ศิษย์ที่จะมาเรียน
อืม
จึงเปิดเรียนโหราศาสตร์ไทยภาคพื้นฐานฉบับโหรฟันธงอืม
แต่ว่าทีนี้ก็มีคนสงสัยต่อค่ะอาจารย์ว่าเอ๊ะแล้วพอเราเรียนไปแล้วเนี่ยเราจะเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างอะคะ
ดูดวงให้ตัวเองเพื่อเข้าใจชีวิตโดยไม่ต้องไปหาหมอดู
เฮ้ยอันนี้ด
อ้าวมันีรู้หลักแล้วไงไม่ต้องถูกหมอดูหลอกไม่ต้องหมอหมอดูแบบให้แก้เคราะห์สะเดาะดวงอย่างเงี้ยไม่ต้องใช่ไหม
โอ้ เออเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้เลย
ดูดวงต่อยอดอาชีพเปิดเป็นอาชีพดูสมัครเล่นในระหว่างที่ทำงานประจำวันหยุดรับดูดวงพอเกษียณเปิดดูดวงเลย
อื ม น่าสนใจจริงคุณผู้ชมนี่ถือว่าเป็นครั้งสุดท้ายเลยนะคะที่คุณผู้ชมจะได้เรียนกับโหราจารย์ด้านโหราศาสตร์ไทยที่จะถ่ายทอดวิชาด้วยตัวของอาจารย์เองเลย
ครับ
เรียนกันทั้งหมดกี่ครั้งยังไงคะอาจารย์
เรียนทั้งหมดสิบหกครั้ง
อืม
ครั้งละสี่ชั่วโมง
โอ้โหเต็มอิ่ม
สอนสดๆผ่านระบบซูมเรียนเริ่มต้นเรียนกรกฎาคมนี้เปิดเรียนแล้ว
อืม โอ้
วันอาทิตย์ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสี่ห้าโมงเย็น
ค่ะ
ใครมาเข้าเรียนไม่ทันไม่เป็นไรมาเรียนผ่านระบบคลิป
โอ้ดูย้อนหลังก็ได้หรือบางทีฟังไปรอบหนึ่งฟังสดยังไม่เข้าใจมาฟังย้อนหลังอีกทีเพื่อความชัดเจน
ถูกต้อง แล้วไม่เข้าใจยังมีอีกเราแบ่งกลุ่มของคนเรียนเป็นกลุ่มละ สามสิบสี่สิบ คนแล้วจัดศิษย์มืออาชีพศิษย์ของอาจารย์ติวเป็นการส่วนตัวผ่านระบบซูมหรือระบบกลุ่มอีกเป็นไง
อันนี้คือสิทธิพิเศษที่จะได้รับเพิ่มเติม
ยังมีอีก
โอ้โห
อาจารย์เอาคนทุกคนที่สมัครเรียนในรอบนี้เข้า ไลน์ Official กี่คนก็ตามทีและอาจารย์ประจำการอยู่ในกลุ่มมีปัญหาถามตรงถามตรงอาจารย์ตอบอาจารย์ตอบฟันธง
คุ้มมากแล้วนอกเหนือจากนี้นะคะยังมีตำราหนังสือโหราศาสตร์ให้ด้วย
ตำราโหราศาสตร์มีทั้งหมดเจ็ดเล่ม
อืม
ซึ่งเจ็ดเล่มเนี่ยมูลค่าก็ สามพันห้าร้อย บาทแล้ว
สามารถเอาความรู้มาใช้นอกเหนือจากจะเอาไว้ดูตัวเองเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมเข้ามาเรียนในโหราศาสตร์ไทยจะดูรายการเราสนุกมากยิ่งขึ้น
ใช่
คุณผู้ชมถามแล้วค่ะสมัครที่ไหนคะอาจารย์คะ
ติดต่อที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ฟันธง ดอท คอม หรือ ดับเบิลยู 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 นะ เดอะฟันธง ดอท คอม นี่ที่ขึ้นมาหน้าจอเนี่ยนะเป็นเว็บไซต์ของอาจารย์เองนะแต่ถ้าเกิดติดต่อต้องการจะพูดคุยขอข้อมูลก่อนเบื้องต้นเพื่อการตัดสินใจหรือใครไม่มีเงินสามารถผ่อนชำระได้
อืม โอ้โหทั้งหมดนี้ในราคาเท่าไหร่คะ
หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมตำราเจ็ดเล่ม
โอ้คุ้มมาก
และถ้าเกิดใครสมัครเรียนในห่วงช่วงเวลาที่คุณได้ติดได้รับข้อมูลข่าวสารจากช่องทางนี้นะครับ จะมอบเหรียญชื่อว่าพญาทศคีรีวงศ์ อันนี้เป็นเหรียญศักดิ์สิทธิ์มอบมีชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์มอบให้ศิษย์ที่สมัครในครั้งนี้ทุกคนจะได้ประสบความสำเร็จแล้วต่อไปจะเป็นศิษย์เอกโหรฟันธง ฟันธง